พิจารณาการจ่ายโบนัสประจำปี ก็ทุกปีนั่นแหละค่ะ หลักเกณฑ์เดิม มีเพิ่มสร้อยนิดๆหน่อยๆท่านเองแต่รวมๆแล้วหลักเกณฑ์เดิมเด๊ะๆนะคะ โอเค อันนี้เป็นหลักเกณฑ์พิจารณาการจ่ายโบนัสปี สองห้าหกหก นะคะ ถ้าท่านไหนมีโอกาสได้เป็นผู้บังคับบัญชา จะได้เห็นเกณฑ์นี้ไปแล้วนะคะ เพราะพี่แนบไปกับไฟล์ประเมินโบนัสประจำปีรอบนี้ รอบที่แล้วก็แนบ รอบนี้ก็แนบนะคะ หลักการจ่ายหลักๆนะคะ พี่แยกเป็นสองที่ก็คือของสมุทรปราการกับของออฟฟิศกรุงเทพ ไม่เหมือนกันนะคะ แตกกัน อ่า เอาของสมุทรปราการก่อน หลักเกณฑ์ในการจ่ายโบนัสของสมุทรปราการ โบนัสเราพิจารณาจากพฤติกรรมล้วนๆนะคะ พฤติกรรมล้วนๆ ไม่มีผลการทำงาน ผลงานของตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ พฤติกรรมล้วนๆ ก็คือ ของสมุทรปราการ ของสมุทรปราการนี่รวม เค เอ็ม ไอ บี จี เอส เอส รวมใครทำงานอยู่สมุทรปราการ ใช้หลักเกณฑ์นี้หมดยกเว้น ไอ ที ที่ไปทำงานอยู่สมุทรปราการนะคะ ไอ ที ที่ทำงานอยู่สมุทรปราการคิดแบบ ออฟฟิศกรุงเทพนะคะ โอเค ถ้าจะได้โบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ โบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาต้องสายและออกก่อน ไม่เกิน ก็คือ หนึ่งถึงสิบสี่ ครั้ง จะยังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ ขาดงาน ขาดงาน หนึ่งถึงหก วัน ก็ยังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ป่วย หนึ่งถึงสามสิบ วัน ก็ยังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ ลาคลอด หนึ่งถึงสี่สิบห้า วัน ก็ยังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ เค เอ็ม อาจจะทางฝั่งสมุทรปราการอาจจะแบบ ตกใจขึ้นมานิดนึง เพราะว่าแต่จริงๆแล้วควรตกใจตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าเดิมเนี่ย ของสมุทรปราการอ่ะป่วยได้แค่กี่วันนะ ป่วยได้สิบวัน อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่สมุทรปราการจะป่วยได้แค่สิบวัน ห้ามป่วย อ่า แต่จริงๆพี่ขอเปลี่ยนไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ตั้งแต่ปีหกห้าแล้วนะคะ คุณสามารถป่วยได้ตามกฎหมาย คุณก็ยังได้รับโบนัสอยู่นะคะ ก็แจ้งไว้ก่อน เพราะมีบางท่าน เฮ้ย เปลี่ยนแล้วเหรอ ก็ตอบไปว่า อ๋อ เปลี่ยนแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ เพิ่งเห็นปีนี้เหรอคะ โอเค ถัดมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างกันที่ช่องแรกก็คือสายและออกก่อน เท่านั้น ถ้าคุณสายและออกก่อน สิบห้า ครั้งถึง ยี่สิบเก้า ครั้ง ข้างหลังเหมือนเดิมนะคะ จะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสายและออกก่อน สามสิบ ครั้งถึง สามสิบเก้า ครั้ง ทุกอย่างข้างหลังเหมือนเดิม เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ แต่ถ้าสายและออกก่อน สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า ครั้ง เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบครั้งขึ้นไป จบข่าว จบข่าวนะคะ แล้วก็เรื่องขาดงานด้วย ถ้าขาดงานต่อให้คุณสายแค่หนึ่งครั้งแต่คุณขาดงานมากกว่าหกวัน มันตกจากร้อยมาเป็นศูนย์เลยนะคะ เช่นเดียวกัน ไม่สายเลย แต่ป่วยสามสิบเอ็ดวัน จากร้อยก็ตกมาเป็นศูนย์เลยเช่นเดียวกัน ลาคลอด ลาคลอดให้สี่สิบห้าวัน สายก็ไม่สายออกก่อนก็ไม่เคยออกก่อนแต่ดันลาคลอดห้าสิบวันศูนย์เช่นกัน นะคะอีกเรื่องหนึ่งคือเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร ก็อดโบนัสเช่นกันค่ะ ระวังไว้นิดนึงนะคะเมื่อกี้โบนัสครบปีอ่ะถ้าถูกใบเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรก็ไม่ได้นะคะ พอโบนัสครบปีไม่ได้มาประเมินโบนัสประจำปี โดนใบเตือนอีกใบเตือนลายลักษณ์อักษรอีกไม่ได้อีกเดี๋ยวประเมินก็ไม่ได้ชีวิตอับเฉาไปหนึ่งปีเต็มๆนะคะ ระวังนิดนึงเรื่องใบเตือนถ้าเตือนเป็นวาจาบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ไม่เป็นไรละล่าละล่าละล่าต่อไปทุกอย่างเหมือนเดิมชีวิตเป็นปกติแต่ถ้าเราทำผิดอีกครั้งหนึ่งจนให้เขาเตือนเราเป็นลายลักษณ์อักษรปุ๊บ อยู่ไปทำไมก็ไม่รู้นะคะหนึ่งปีเฉามากเลยนะคะ จะไม่ได้อะไรเลย แต่สู้สู้ต่อ ไปได้เอาปีที่สองก็ได้ไม่เป็นไร นะคะเพราะว่า ใบเตือนเราพอสามสิบเอ็ดธันวาก็ นิรโทษกรรมหมดแล้ว ถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากไม่ดีอยากทำตัวไม่ดีอยากกวนตีนหัวหน้าก็ไปทำเอาประมาณแบบ ธันวา ไปทำเอาธันวานะคะต้นธันวาเนี่ยกวนตีนให้หนักเลยไปทำเอาธันวา กว่าเขาจะเตือนก็โน่นเนี่ยสิบธันวาโอ้ยอายุงานอายุใบเตือนเราก็มีแค่ สิบยี่สิบวันเองนะคะเพราะธันวาเราก็ล้มหมดแล้วนะคะ โอเคมีคำถามไหมคะ
มีค่ะ มีคำถามในช่องแชทนะคะ
เชิญค่ะ
คำถามแรกค่ะ โบนัสครบปี มีการย้ายจากหน้าสาขามาออฟฟิศวันที่ สิบเอ็ด ธันวา ปี หกหก เท่ากับรับโบนัสครบปีวันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวา ปี หกเจ็ด ใช่ไหมคะ เข้าใจถูกหรือเปล่า
ผิดทั้งหมดที่เข้าใจนะผิดทั้งหมด คุณเป็นพนักงานสาขานะคะแล้วคุณย้ายอ่ะสมมติย้ายมาวันที่เท่าไหร่นะคะ
สิบเอ็ด ธันวา หกหก ค่ะ ย้ายมาออฟฟิศ
อ่าเป็นพนักงานสาขาได้คอมมิชชั่นมาตลอดเลยได้คอมมิชชั่นมาตลอดเลยจนมาวันที่สิบเอ็ดธันวาย้ายมาเป็นพนักงานออฟฟิศ
ค่ะ ออฟฟิศ
ได้ไปแล้ว คอมมิชชั่นน่ะได้ไปหมดแล้ว จะมาได้โบนัสอะไรอีกล่ะ
หมายถึงแบบโบนัสครบปีในปีหน้าใช่ไหมคะก็คือนับสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีหกเจ็ด
ถูกต้อง รออีกหนึ่งปีให้ครบหนึ่งปีแล้วคุณจะได้โบนัสครบปี
อ่าโอเค ค่ะโอเค
อ่าแล้วก็มีสิทธิ์ได้โบนัสประจำปีเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา นะคะ
โอเคค่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะก่อนหน้านี้ลาป่วยแอดมิดหนึ่งถึงสิบจำนวนสิบวันส่งใบลาหนึ่งครั้งแต่ในระบบนับเป็นสิบวันคือสิบครั้งแต่ปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นนับครั้งเดียวหรือคะอันนี้จากคุณสุนิสาค่ะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหมคะเปิดไมค์ถามได้เลยนะคะ
คือแต่ก่อนนะมันจะมีเป็นแบบลา admit ใช่ป่ะคือน้องป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ แบบสามวันจากนั้นเด็กก็คือมาส่งใบลา นะคะแต่ตอนที่นับอะตอนจ่ายตามเกณฑ์พิจารณาเขานับเป็นเด็กลาสามวันนะคะก็คือสามครั้งไม่ได้นับเป็นครั้งเดียวค่ะคือตอนนี้คือเปลี่ยนเงื่อนไขใช่ไหมคะก็เดี๋ยวจะได้แจ้งน้องใหม่
เงื่อนไขไม่ได้เปลี่ยนนะคะพี่จอม อ่ะไอ้กี่วันนับแบบนั้นอยู่แล้วค่ะใช่ถ้าเป็นวันนับแบบนั้นค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นครั้งขอขอดูนิดนึงแล้วก็ว่าปีไหนเอ๊ะรับผิดชอบแค่ปีหกห้านะ ก่อนหน้านั้นเอ๊ะไม่รับผิดชอบนะ
อ่ารับทราบค่ะ ขาดงานนะคะ คือลาแบบไม่ได้รับค่าจ้างใช่ไหม
คนละอย่างกันค่ะพี่จอมลา without pay คือแจ้งลาแจ้งชัดเจนเลยว่าลาไม่รับค่าจ้างแต่ถ้าขาดงานคืออ่าถ้าขาดงานคือขาดไปเฉยๆเลยไม่ลา
เคยสามวันแล้วก็ terminate แล้วมั้ง
ใช่ถามวัน terminate ค่ะแต่บางคนเขาขาดสองวันแล้วก็มาแล้วก็มาอีกสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จะเจอบ่อยที่ เค เอ็ม ค่ะ
โอเคค่ะมีคำถามจากทางฝั่ง ไอ บี นะคะกรณีเข้าทำงานครบหนึ่งปีเดือน วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์หกเจ็ดจะจ่ายโบนัสในเดือนกุมภาพันธ์เลยไหมคะ
โบนัสจะจ่าย เดือนถัดไปหลังจากที่คุณครบหนึ่งปีค่ะอันนี้ครบมิครบกุมภา
กุมภาพันธ์สิบห้ากุมภาหกเจ็ด
กุมภาหกเจ็ด โบนัสจะได้รับในงวดสิ้นเดือนมีนาหกเจ็ดค่ะ
โอเคค่ะ
คนที่ มีสภาพเป็นพนักงานจนถึงวันที่จ่ายเท่านั้นนะคะถึงจะได้รับนะคะสำนักงานกรุงเทพดูอันนี้สำนักงานกรุงเทพอันนี้ดูไม่ได้นะคะผิดขอโทษที น้องทำสไลด์ผิดนะคะเพราะฉะนั้นสำนักงานกรุงเทพเรากลับมาดูตรงนี้ก็ ใช้เหมือนกันใช้เหมือนกันเลย ก็คือ หนึ่ง ใช้เหมือนกันก็คือเอาพฤติกรรมมาทำมามาใช้นะคะแต่จะต่างกันที่จำนวนการสาย ออกก่อนป่วยสำนักงานกรุงเทพเรารวมหมดนะคะสายออกก่อนป่วยขาดงานรับรองเวลาเรารวบรวมอยู่ตรงนี้แล้วแต่ของของสมุทรปราการเขาแยกสายออกก่อนขาดงานป่วยคลอดเขาแยกแต่ของเราเรารวม ของสำนักงานกรุงเทพเรารวม คนที่จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทั้งหมดเนี่ยทั้งสายออกก่อนป่วยขาดงานและรับรองเวลาเนี่ย หนึ่งถึงสี่สิบเก้า ครั้ง นับครั้งนะคะ นับครั้ง เราต้องมีสตินิดนึงนะคะ ว่าอันไหนนับวัน อันไหนนับครั้ง มีสติกับมันนิดนึงนะคะ ของสำนักงานกรุงเทพจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อคุณสายออกก่อนป่วยขาดงานรับรองเวลาเนี่ย หนึ่งถึงสี่สิบเก้า ครั้ง จะยังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ถัดมาถ้าเป็น ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ครั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาอีก หกสิบถึงหกสิบเก้า ครั้ง เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ถัดมา เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ครั้ง เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน เจ็ดสิบเก้า ก็คือ แปดสิบ ครั้งที่ แปดสิบ ปุ๊บ ไม่เหลืออะไรเลย ไม่ได้นะคะ โบนัสไม่ได้นะคะ ไม่เอามาคิดให้นะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีสิทธิ์จะได้ก็คืออะไร ป่วยเกิน สามสิบ วัน ลาคลอดเกิน สี่สิบห้า วัน ขาดงานเกิน หก ครั้ง หก วัน ขอโทษ ขาดงานเกิน หก วัน ติดต่อหรือไม่ติดต่อนับรวมกันหมดนะคะ แล้วก็ได้รับหนังสือเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร ก็ไม่ได้เช่นกันนะคะ
เปิดไมค์ถามเลยจ้ะ
อันนี้นะคะ ต้องบอกว่าอันนี้
ว่ามันจะนับหลังจากไอ้ตัวที่มันเป็นเป็นไอ้โบนัสประจำปีอะคือมันจะเริ่มมานับหลังจากที่คุณได้โบนัสอายุงานครบ
คนปกติที่ผ่าน สองปีไปแล้ว เกณฑ์นี้หมดเลย ไม่ยาก คิดไม่ยากนะคะ แต่จะมางงกันตรงที่น้องๆที่ผ่านครบปีไปแล้ว ครบปีในปีนั้นๆ ระหว่างปีครบปีไปแล้ว แล้วพอสิ้นปีเราจะมีโบนัสประจำปีให้อีก ในระหว่างปีนั้นเราครบปี เราได้โบนัสครบปี ปลายปีในปีนั้นๆ หลังจากที่เราครบปี เรามีโบนัสประจำปีนี้ให้อีกตามสัดส่วนจำนวนวันนะคะ สัดส่วนจำนวนวันยังไง สัดส่วนจำนวนวันจากวันที่เราครบปีไปจนถึง ยี่สิบห้า ธันวานะคะ นับวันมาแล้วเฉลี่ยให้ค่ะ ไม่เคยเอาเปรียบพนักงานเลยนะคะ แค่ระเบียบมันเยอะเท่านั้นเลย เราให้นะคะ เราให้ บางคนงงว่า เอ๊ะ ทำไมในไฟล์น้องคนนี้เขาได้แค่ เขาทำงานเกินปีไปแล้ว ทำไมเขาได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ทำไมเขาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ทำไมเขาได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ล่ะ นี่คือเหตุผลค่ะ ว่าทำไม นับจำนวน นี่ นับเปอร์เซ็นต์ นับจำนวนวัน เรานับวัน แล้วก็มานับนี่นะคะ
มีมีคำถามในช่องแชทค่ะ
เอาเอาเอา อ่ะ
ถ้าครบปีวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกเจ็ด จะได้โบนัสครบปีสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ หกเจ็ด ใช่ไหมคะ ใช่
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ โอเค
คุณเอ๊ขอสอบถามนิดนึงค่ะ ในกรณีที่น้องอะนะคะมาทำงานเอ่อเป็นพนักงานใหม่ พอครบปีปุ๊บเขาก็จะได้เอ่อตัวโบนัสใช่ไหมคะครบปี แล้วหลังสมมุติว่าเขาครบปีตอนเดือนสิงหา ทีนี้กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเขาก็จะได้เหมือน prorate โบนัสอีกสี่เดือน ทีเนี้ยไอ้สี่เดือนเนี้ยพฤติกรรมที่เขาเคยทำมาเมื่อตอนเอ่อที่คิดโบนัสอะสิงหาไปแล้วอะยังมาคำนวณไอ้สี่เดือนนั้นเขาอีกรอบหนึ่งไหมคะ หรือว่าคิดแค่สี่เดือนไอ้ตัวรอบแค่รอบพฤติกรรมอย่างเดียว
อ่ะเอตอบชัดๆก็คือเอามาหมดอะค่ะ คือรอบรอบในการจะพิจารณาโบนัสประจำปีคือ ยี่สิบห้า ธันวา ยี่สิบหก ธันวาของเดือนที่ของปีที่แล้ว ถึง ยี่สิบห้า ธันวาของของเดือนนี้ นี่คือรอบวัน และพฤติกรรมทั้งหมดที่เราจะเอามาบวกลบคูณหารค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจะลองขอแก้ให้นะคะ เพราะว่าเข้าใจแหละว่าคำถามคืออะไร คำถามก็คือคุณคิดคุณให้ฉันแค่สี่เดือนนี้ ก็ควรจะให้แค่
ไม่ควรซ้อนเนาะ
ใช่
อ่า
เออเพราะว่ามันถูกคิดไปแล้วรอบหนึ่งมันไม่ควรคิดซ้ำเพราะว่าเขาได้ปรับปรุงตัวแล้วไง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ใช่ใช่
เขาโดนไปแล้วแล้วเขาขอปรับปรุงตัวแล้วมันไม่ควรคิดไปหักย้อนไปอีก
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างน้องในทีมอะสมมุติว่าตอนครบหนึ่งปีเขาอะไม่ได้โบนัสถูกไหมคะทีเนี้ยพอตอนที่เขาจะเป็น prorate อีกห้าเดือนเหมือนไปคิดซ้ำเขาอีกทีหนึ่งอันเนี้ยมันเหมือนเราก็ไป
ใช่ ใช่
ไปลงโทษเขาอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวรอบรอบหน้าเดี๋ยวจะขอให้นะคะ ไม่รับปากนะ ขอให้ แต่ไม่รับปากว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ วินัยนำกำไรค่ะ นโยบายล่าสุด วินัยนำกำไร เราไม่ได้แสวงหากำไรเป็นหลักค่ะอะไรนะคะ
พูดจริง
อ้าวพี่น้อง เอลพูดจริง
สโลแกนล่าสุดเหรอ
วินัยมาก่อนกำไรครับ
ค่ะผ่านผ่านผ่านแต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้เนี้ยคนคน
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ขอให้ค่ะ เอ๊ขอให้ แต่เอ๊แค่ไม่รับปากว่ามันจะได้หรือไม่ได้เท่านั้นเอง แต่เอ๊ทำค่ะ
มีอีกหนึ่งคำถามในแชทนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องให้พี่เอ๊ะเน้นอีกทีแล้วกันเนาะ โบนัสครบปีเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ หมายถึงลาป่วย ลากิจ ขาดงานรวมกันไม่เกิน สิบห้า วัน และยังเอามาพิจารณาเรื่องของการสายป่วยขาดรับรองเวลาเป็นจำนวนครั้งอีกใช่ไหมคะ
ถูก
ค่ะ
ถูกต้องค่ะบอกแล้วนับทุกรู
ถูกต้องค่ะ
นับทุกมุม
ค่ะ
ตีลังกานับก็ไม่รอด เป็นพี่ต้องบอกเลยว่าพี่ขอ กราบ คนที่เขาคิดนี่เลย พวกเราต้องรักเขามากๆนะคะ คนที่คิดไว้เนี่ยละเอียดมาก ทุกมิติกันเลยทีเดียวนะคะ มีเพิ่มเติมนะคะจากหลักเกณฑ์ เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้แล้วนะคะ เงื่อนไขนะคะสำหรับการได้รับโบนัสประจำปีนะคะ ก็คือพนักงานที่จะได้รับโบนัสประจำปีเนี่ยก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้คือ ต้องผ่านการ ได้รับโบนัสหรือผ่านการทำงานมาแล้วหนึ่งปีก่อนนะคะหนึ่งปีต้องผ่านมาก่อนถึงจะมีสิทธิ์ได้รับโบนัสประจำปีนะคะ โอเค ถัดมาก็คืออย่างที่บอกอะค่ะหลังหนึ่งปีเพราะเราจ่ายโบนัสครบปีไปแล้วพอหลังหนึ่งปีก็จะเอามาเฉลี่ย นะคะเอามาเฉลี่ยให้ตามสัดส่วนนะคะ บางคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมได้แค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มีค่ะก็มีก็ถามมาก็คือเหตุผลนี้นะคะคือเราเอาสัดส่วนการทำงานนับวันจากหลังครบปีจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาของปีนั้นๆนะคะได้กี่วันเราก็หารตามเปอร์เซ็นต์หารตามสัดส่วนนั้นเลยค่ะ พอหารตามสัดส่วนตามวันเสร็จแล้วเราก็มาดูไอ้ขาดลามาสายเมื่อกี้ นะคะเงื่อนไขที่สองนะคะก็คือขาดลาก็เมื่อกี้ค่ะขาดป่วยลาคลอดสามารถใช้สิทธิ์ลาประเภทปกติเนี่ยนะคะก็พิจารณาโบนัสตามเปอร์เซ็นต์ก็ดูจากตารางไอ้เมื่อกี้นะคะ ก็นี่แหละตารางเมื่อกี้กลับไปดู ค่ะ เงื่อนไขที่สามคนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับโบนัสประจำปีก็ลาป่วยเกินสามสิบวันลาคลอดเกินสี่สิบห้าวันขาดงานเกินหกวันนับรวมหมดติดต่อหรือไม่ติดต่อได้รับหนังสือเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะก็ไม่ได้อ่าพนักงาน ไอ เอส ค่ะพนักงาน ไอ เอส ที่สังกัดโฮลดิ้งแม้จะทำงานอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ ก็ใช้เกณฑ์ของกรุงเทพนะคะแล้วก็ลาป่วยอ่าลาป่วย ก่อนสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกหกเราก็ไม่เอามานับแต่หลังสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกหกเราเอามานับนะคะ